แว่นท็อปเจริญนำโดยนายนพศักดิ์ ตรีพรชัยศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารแว่นท็อปเจริญ บริษัทร่วมเจริญพัฒนาจำกัดมหาชน ยกขบวนนักทัศนมาตรและผู้เชี่ยวชาญด้านสายตา พร้อมเครื่องมือตรวจวัด ลงพื้นที่ให้บริการตรวจวัดสายตา และตัดแว่นประกอบเลนส์ฟรี แก่พระภิกษุสงฆ์เยาวชน และประชาชนชาวอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีจำนวนกว่า 250 ราย เพื่อช่วยเหลือด้านสายตาและสร้างความสุขให้คนในชุมชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ห่วงใยต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า พร้อมทั้งได้บริจาคเงินให้แก่วัดและมูลนิธิในจังหวัดสระบุรี เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไป ภายในงานได้รับเกียรติจากนายบัญชา ชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายปฏิกรณ์คงพิพิธอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค 1เข้าร่วมงานณวัดแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2568 แว่นท็อปเจริญมุ่งมั่นเดินหน้าช่วยเหลือสังคมตามเจตนารมณ์ในการดูแลสายตาเพื่อสังคมไทยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเพื่อมุมมองที่สดใสกว้างไกลและเข้าถึงได้ของทุกคนในสังคมสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และเว็บไซต์ท็อปเจริญ